ก็กล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
งั้นเดี๋ยวอันนี้กรอบใหม่ แปะมือจะได้เอาไปเข้า
วันนี้ <coughs> อยู่กับผมนะครับ พอดีเสียงแหบนิดหนึ่ง นิวตอส สองศูนย์สองหนึ่งนะครับ
เฮ้ย มันไปแล้วยัง
วันนี้นะครับ
เดี๋ยวฝากหนูไปให้ยูแหวน
ผมนะครับ ก็
เออไปแล้วมะ
ไม่มีอะไรจะทำนะครับ
ไปเลย
ก็
ลืมหมายเลขสอง
ก็อันนี้นะครับ
ไอ้กระยางไอ้กระยาง
ก็ โอเคนะครับ เพื่อนๆคงจะรู้จักกันนะครับ ว่ามันคืออะไร แต่ว่าคงไม่ต้องให้ผมอธิบายอะไร มากมายก็ได้มั้งครับ เพราะทุกท่านก็คงจะรู้นะครับว่า ผมเคยอัดไปแล้วนะครับ อันนี้ พอดีไม่สบายนิดนึงนะครับ
ขึ้นไปเอาผ้าอาบ
แต่ก็อยากอัดคลิปอยู่ดีนะครับ
ตอน
ผมก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะครับ เพราะว่า มันเป็น <laughs> นะครับ
เราเปิดที่มันเลย
สิ่งที่ผม จะพูดตอนนี้นะครับ ก็คือผม เป็นคนที่แบบ โอเคเลยสำหรับ อุปกรณ์อันนี้นะครับ ซึ่งก็คือ Galaxy Tab เอส เจ็ด Plus นะครับ มันเป็น iPad นะครับ ที่หน้าจอโคตรจะชัด เข้าใจไหมครับ หวังว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจกันนะครับ โอ้ นะครับ นะครับ ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบกันนะครับ แบบนี้ เพราะว่าสิ่งที่ เพื่อนๆทำไปอ่ะ มันไม่ มัน มันไม่เกี่ยวกับ iPad นะครับ เพราะว่า เพื่อนๆจะชอบกัน เดี๋ยวผมเปิดกล้องให้นะครับ ผมเปิดกล้องอะนะ ผมเปิดกล้องให้ทุกคนเห็นนะครับ มันเป็นอะไรที่น่าจะสุดยอดนะครับ สำหรับเพื่อนๆบางคน แต่ก็นั่นแหละผมก็อยากให้ทุกคนนะครับ ฝาก เอ่อ ติดตาม ด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันไม่มีคนติดตามผมเลย โควิดก็ตกงานกัน ผมก็ตกน้ำ คนอื่นเขาก็ตกงานกันใช่ไหมครับ โควิดมันร้ายจริงๆ ผมแต่ แต่เพื่อนๆบอกว่าอยากให้ผมไปโรงเรียนกันนะครับ เพื่อนๆเขาอยากไปโรงเรียนนะครับ แต่ผมไม่ ใช่ครับ ผมไม่อยากไปโรงเรียน เพราะผมไม่อยากมีการบ้าน การบ้านมันยุ่งยากใช่ไหมครับเพื่อนๆ ใครที่เรียนโรงเรียนก็น่าจะพอรู้กันบ้างนะครับ การบ้านนี่มันแสนจะหดหู่นะครับ เท่มากเลยนะครับ การบ้านนะครับ ผมไม่ชอบสักเท่าไหร่หรอกครับ เพราะว่าการบ้านแบบไม่มีประโยชน์ล้อเล่น ใครว่าอย่างนั้นก็บาปไปดิ <laughs> ใช่ไหมฮะ ผมคิดว่าเพื่อนๆนะครับ น่าจะชอบวิดีโอของผมกัน เพราะว่า บางทีผมก็จะชอบแบบอัดคลิปมั่วๆนะฮะ เข้าใจไหมครับ และทีนี้ผมก็กำลัง ทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้ไม่รู้นะครับว่าเขาทำอะไร
มันจะไปแบงค์เลยใช่ไหม
สิ่งที่ผมอยากได้ตอนนี้ก็คือผม ผมไม่รู้ว่าผมจะทำไงแล้วนะครับ คือบางบางข้อความนะครับ ไม่มีคนคอมเมนต์มานะครับ ก็ผมไม่ผมไม่เสียใจหรอกครับ เพราะว่า ช่องผมมันไม่ค่อยดังเท่าไหร่ แต่ว่า เอาเอาจริงๆเอาจริงๆผมก็ เอาจริงผมก็อยากรู้อะนะว่า
เท่าไหร่
มันเป็นยังไง ครับ อุ้ย ได้ด้วย
อืม
นะครับ ซื้อแคลนดีไหมอะ
อะไรอ่ะ
ทีนี้ก็จะขาดทุนเลยนะครับ ถ้าเราซื้อแคลนไป
ถ้าอยู่เวท
เอาวะ โอเคนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่า ก็ไม่รู้ว่า มันมันมันเท่ยังไงครับ แต่ว่ามันก็ สำหรับผมผมก็ชอบนะ นะครับ เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนๆก็ อย่าลืม ติดตามผมด้วยนะครับ เพราะว่าผมมันน่าสงสารมากเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มีแต่คนตกงาน ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรกินกันบ้างไม่รู้นะครับ มีหางด้วย <laughs> นะครับ สิ่งตอนนี้ผมกำลังหางานทำอยู่นะครับ ก็คือเป็น gaming เนี่ยครับ ก็ชีวิต gaming มันก็ยากเย็น ใช่ครับ ยากเย็น มันก็ไม่ได้เป็นอาชีพที่แบบเราจะทำได้ ตลอดนะครับ เพราะว่า บางทีมันก็เป็นอาชีพที่แบบ ปวดหัว นะครับ คือบางทีก็แบบช่วงนี้ผมจะโพสต์คลิปวันละแบบ สองสาม คลิปเลยนะครับ เพราะว่า ผมอยากดัง ผมอยากดังครับ แต่ว่ามันไม่มีคนติดตามผมยังไงครับ มันก็เลยไม่ ไม่ดังของมันเองนะครับ ก็ ช่างมันเถอะครับ เพราะว่า ถึงอย่างไรผมก็ ไม่ได้ยากจนอยู่แล้ว ก็มีฐานะแต่ว่า ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายครับไอ้นี่มันพรีเมียม พรีเมียมอะไรไม่ไม่ซื้อของนะไม่ซื้อเรือแรง แต่ว่า มันมันโอ๊ย เออคือ ตอนนี้ผมก็ได้ทลายมันไว้เรียบร้อยแล้วครับ ผมผมจะไม่พากสักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่า เพราะว่าไม่รู้สิครับเพราะ มันแบบเคร่งเครียดครับวันนี้ วันนี้ผมรู้สึกเครียดนิดหนึ่งนะคะก็เลยมา ลงคลิปยังไงล่ะครับ ยังไงก็กดติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับ ช่องผมมันจะได้ ลงลง ผมถึงผมจะไม่ได้ทำเสื้อออกมาเพราะว่าผมไม่ได้เล่นในคอมก็เถอะ แต่ยังไงก็ ติดตามผมย้ำมาหลายรอบแล้วนี่ ใครไม่ใครไม่ติดตามก็ ผมก็ไม่ดุอะไรเพราะว่า
จังหวัดลำปางเขาโพสต์ดีนะที่เขาบอกว่ารับคนลำปางกลับบ้านอะนะ
ผมเป็นเกมมิ่งใจดีนะครับ <laughs> ผมจะไปฆ่าคนนั้นนะครับเพราะว่าผม
ก็คือคนที
โหดร้ายอู
่ รู้ว่าติดโควิดอะแล้วหาที่รักษาไม่ได้อะ
้ โอ้ ช่วยด้วยเอือตาย
เขาให้ยื่นความจำนงกลับไปรักษาที่จังหวัดลำปางได้แต่ต้องแบบ
โอ้ย โอ้โห เรือหักไปแล้ว
ก็คือต้องเป็นคนลำปางนะ
ชะตากรรมผมนะครับ
มีแบบว่า ภูมิลำเนาอยู่ที่นั่นเงี้ย
ตอนนี้นะครับผมกำลังจะ
แล้วก็ถ้าแบบว่าไม่มีแบบรถหรือแบบเดินทางไม่ได้เขาก็จะมี
วางอาวุธไว้นะครับ นี่จะ ฮึม ฮึม
กับ หาหารถรับเพื่อที่จะไม่แพร่กระจายเชื้ออะไรเงี้ย
แทบ มันเป็นระเบิด
มีแต่คนแบบโหมาชม
ที่ โคตรทรงพลังโอ้
เอ๊ะของแม่ต้องเข้าบัตร
มากเลยครับโอ้ย
เครดิตเท่าไหร่ เมื่อไหร่
สีแดงสีแดงเจอเรา
วันที่ห้า
ตายแล้วสีแดงเจอแล้วเพี้ย
แต่ว่าเดี๋ยววันจะต้องจ่ายให้แม่ก่อนเพราะว่าเดี๋ยววัน
เอาตายไปเลย แก ตายไปเลยตายไปเลยแทง
วันเสาร์อะ ทหารไทยอะมันจะระงับการใช้แอป ถึงวันจันทร์ อันนี้มีอยู่
นะครับก็
สี่แสนห้าแต่ไม่รู้ว่าโอนไปเท่าไหร่แล้วนะ
ใครที่ ผมถ้าเกิดผมพูดบกพร่องอะไรก็
แล้วก็มีอันนี้เข้า
ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่า
แล้วก็อันเนี้ย
วิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ครับ
มัน โอนโอนมาหกหมื่นกว่า
ขอโทษ ด้วยนะครับ
แม่ก็เซ็นไปเผื่อถอนได้ก็ถอนนะ
เอาจริงผมก็ไม่อยากจะพูดผิดหรอกแต่ว่า
ถอนแล้วก็เข้า มันบัญชีแม่
วิดีโอมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับ
ไอ้ไอ้ที่หุ้น
ก็
ติดต่อ
ขอโทษ
ก็ติดอ่ะ
ถ้างั้นวิดีโอนี้ผมไม่ลงแล้วกัน ถ้างั้นผม
เป็นไปสองแบบ
ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ
แบบมอบกับไม่มอบ
ล้อเล่นยังไม่จบ
แล้วแต่คน ถ้าเชื่อใจถ้าสาขานี้มันก็จะ
เมื่อกี้ผมขอโทษเลยครับเพราะว่า ผมเพิ่งกินนมเปรี้ยวไป
ถ้าไม่มอบก็ไม่ต้องมอบ
<laughs> อู้ตกน้ำ ต้องขอประทานโทษด้วยครับ โอ้ ที่ ผมทำอะไรผิดพลาดไปเมื่อกี้นะครับ
ก็เลยว่าเดี๋ยวมันมีรายการที่จะต้อง
อันจริงผมก็พยายามที่ไม่อยากจะ
จ่ายค่าบัตรเครดิต
สักเท่าไหร่หรอกนะครับ แต่ว่ามันก็หยุดไม่ได้ไงฮะ เพราะว่า เห็นไหม คือบางทีมันก็หยุดไม่ได้อะฮะ เออ เพื่อนๆก็ต้องเข้าใจผมกันด้วยนะครับ เพราะว่าผมมันเด็กน้อยน่าสงสาร
ทีนี้จังหวัดอื่นก็มีขอนแก่นโคราชก็ทำบ้าง
นะครับ โคตรน่าสงสารเลยนะครับ
คือถ้าเกิดว่ามีทะเบียนบ้านอยู่ในจังหวัดนั้นนะก็
ไม่โคตรน่าสงสาร สงสารสีเขียวเถอะ
ก็กรุงเทพมันไม่มีเตียงเลย
สีเขียวโดนระเบิดแทดแทง
หากต้องการมารักษาตัวที่ที่จังหวัด
โอ้โห ไอ้นี่
ขอนแก่นเนี่ยก็ให้ติดต่อมา
ไอ้นี่มันคู่แค้นเราต้องแทง
แต่ละจังหวัดเขาก็เริ่มทำแล้วก็ดีนะ
นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ อ่ะนะครับ
ได้ช่วยเหลือกัน บางคนมันก็นี่เล่นแบบ ประกันประกันติดโควิดอ่ะยังมีประกัน
นะครับ เอาจริงผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่า อีทำไมคนเรามันต้องแบบ คือมันแบบหายนะครับ หายนะทางโควิด ผมอยากรู้ว่าโควิดมันเกิดมาทำไม แต่ผมก็อยากรู้เหมือนกัน เพื่อนๆอยากรู้กันบ้างไหมครับว่าโควิดมันเกิดจากอะไร หัวผม โควิด ตอนนี้ผมติดโควิด ล้อเล่น ตอนนี้ผม ตอนนี้ผมกำลังลงคลิปอยู่นะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ถ่ายทอดสดก็เถอะ แต่ว่า ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ว่าชีวิตผมมันเป็นยังไงครับ ชีวิตของ เกมมิ่งนะครับ เพราะว่าชีวิตเกมมิ่งเนี่ยมันเป็นชีวิตที่แบบ ยากจนนิดหนึ่ง แต่ว่าบ้านผมไม่ได้จนนะ ผมไม่บอกหรอกว่าบ้านผมรวยแค่ไหน เพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องความลับในครอบครัวนะครับ ก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ ที่ <laughs> ไม่ ไม่ ไม่ได้บอกไปนะครับ เพราะว่า เป็นเรื่องในครอบครัว และทีนี้ผมรู้สึกถึงสายตาที่ทิ่มแทงมาที่ผมนะครับ ก็ไม่รู้ว่าใครเหมือนกันนะครับ ที่มันกำลังแบบจ้องผมอยู่ จ้องจ้องจ้องเลยนะครับ ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังใกล้จะจบคลิปเหมือนกันนะครับ แต่ก็ นะ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีกันด้วยนะครับ ถ้างั้นก็ ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ